ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันจันทร์วันอังคารในช่วงของวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ของเดือนสิงหาคมนี้ สองวันนี้ท่านจะมีโชคมีลาภในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า กับวันที่ ยี่สิบเจ็ด ท่านหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีโชคมีลาภอย่างมากมายเงินทองนั้นจะหาง่าย เรียกว่าหลั่งไหลเข้ามาหาท่านโชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กับวันอังคารในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการเงินนั้นท่านจะหาได้ง่าย เรียกว่าจะทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองมีคนคอยสนับสนุนมีคนยกย่องท่าน ในเรื่องของการเงินนั้นจะมีหลั่งไหลเข้ามาหาท่านหลายช่องทาง ท่านหยิบจับอะไรก็มักจะเป็นเงินเป็นทองการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในช่วงนี้ก็ถือว่าสองคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กับวันอังคารนี้จะมีโอกาสได้รับแต่สิ่งดีๆเงินทองก็จะมีการงานก็จะมีเข้ามาหาท่านอีกด้วยในเรื่องของการงาน ท่านก็จะได้งานที่ดีมีงานทำจะทำอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือมีคนสนับสนุนท่านรวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้เกียรติให้กำลังใจท่านท่านใดที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กับวันอังคารในช่วงของวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ของเดือนสิงหาคมนี้นับว่าดวงของท่านนั้นมีจุดเด่นหลายสิ่งหลายอย่างในช่วงนี้การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็จะมี จะมีโชคมีลาภเข้ามาเกยท่านอีกมากมายในช่วงนี้ถือว่าท่านยิ่งทำอะไรก็ยิ่งจะมีความสำเร็จ บางคนว่างงานตกงานก็จะมีงานทำในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นเปลี่ยนจากร้ายให้กลับกลายมาเป็นดีสิ่งไหนที่ท่านไม่เคยมีท่านก็จะมีการกินการอยู่ก็จะอุดมสมบูรณ์การงานก็จะมีเข้ามาหาท่านเป็นงานที่ดีๆและเป็นงานที่ยั่งยืนถาวร บางคนนั้นตกงานก็จะมีงานอีกด้วยในช่วงนี้ถือว่าการเงินการงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านใดที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กับวันอังคาร ในช่วงนี้ถือว่าโชคลาภนั้นก็เปรียบเสมือนว่าเข้ามาเกยบุญหล่นทับก็ว่าได้ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้น จะมีพรสวรรค์เข้ามาอุดหนุนท่านอีกมากมายการที่ท่านนั้นทำอะไร ก็จะมีคนช่วยเหลือท่านอีกด้วยในช่วงนี้การทำมาหากินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ครอบครัวของท่านก็จะมีความสุขมีความเจริญโชคลาภก็จะมีเข้ามาเกย สิ่งไหนที่ไม่ดีก็จะเลยผ่านไปสิ่งไหนที่มี ดีๆก็จะเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ถือว่าท่านใดที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กับวันอังคารในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหานี้นับว่าดวงของท่าน จะมีความรุ่งโรจน์มีความสดใสทำอะไรก็มีความสำเร็จการลงทุนอีกเช่นเดียวกันท่านจะมีเงินมีทอง การลงทุนไม่ว่าท่านจะลงทุนอะไรในช่วงนี้จะมีคนคอยช่วยเหลือมีคนสนับสนุนท่าน การค้าขายก็จะขายดิบขายดีจะมีลูกค้าทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่ท่านอยู่เฉยๆก็จะมีคนคอยช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูท่านอยู่ด้วยในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นมีจุดเด่นอีก ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ทำอะไรก็ จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองก็จะหาง่ายเรียกว่าท่านใดที่เกิดอยู่ในสองวันนี้ จะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินหมื่นเงินแสนก็ว่าได้การทำมาหากินก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภเป็นโอกาสดีเข้ามาหาท่านอยู่แล้วถ้าหากว่าท่านค้าขายไม่ว่าท่านจะขายอะไรในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จการลงทุนนั้นถือว่าท่านจะไม่สูญเปล่าท่านลงทุนอะไรไปแล้วก็จะมีผลกำไรกำไรเกิดขึ้น ในช่วงนี้ตัวของท่านเปรียบเสมือนว่ามีเสน่ห์ไปเหนือไปใต้ไปทางไหนก็มีคนถามไถ่มีคนติดตาม ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับ รับราชการท่านก็จะมีบริวารมีลูกน้องอีกมากมายทำอะไรก็มีเจ้านายคอยให้การสนับสนุนท่านอีกด้วยถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับบริษัทหรือว่า ห้างร้านต่างๆท่านก็จะมี เพื่อนและก็มีญาติพี่น้องมีคนคอยประคับประคองท่านอีกในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการทำมาหากินนั้นท่านจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชู คอยดูแลท่านอยู่ในช่วงนี้การเงินการทองถ้าหากว่าขาดมือท่านก็สามารถขอหยิบขอยืมคนที่อยู่ใกล้ชิดได้ในช่วงนี้ถือว่าเขาก็ให้ความร่วมมือ สิ่งไหนที่ไม่มีท่านก็จะมีสิ่งไหนที่ไม่ดีก็จะคลี่คลายหายไปสิ่งที่ดีๆก็จะมีเข้ามาทดแทนในช่วงนี้ถือว่าท่านใดที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กับวันอังคารสองวันนี้จะมีโอกาสที่ได้รับทรัพย์จับเงินหมื่นเงินแสนก็ว่าได้ดวงของท่านนั้น จะดีมากๆในช่วงนี้ถือว่าดวงการงานดีการเงินก็ดีโชคลาภก็ จะมีเข้ามาหาท่านท่านใดที่เกิดอยู่ในวันจันทร์วันอังคารสองวันนี้ ในเรื่องของดวงก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย แต่ให้ท่านระวังในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยอาจจะมีในช่วงของ วันที่ ยี่สิ ห้า ยี่สิบหก ในช่วงนี้อาจจะมีเงินมีทองสะพัดออกไปบ้างในช่วงนี้อาจจะมีการจับจ่ายใช้สอยบ่อยครั้งรายจ่ายในช่วงนี้อาจจะมีเข้ามาบางทีบางครั้งก็เกี่ยวกับในเรื่องของ การของใช้ของสอยอยู่ในครอบครัวหรือว่าการกินการอยู่อาจจะมีการจับจ่ายใช้สอยเกินตัวไปหน่อยในช่วงนี้แต่ก็ไม่เป็นไรท่านก็มีรายรับ สลับเข้ามาอยู่เรื่อยๆก็ถือว่าในเรื่องของการเงินการทองท่านจะไม่เดือดร้อน ในช่วงนี้ท่านทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างง่ายดายคนก็ช่วยกันอีกมากมายในช่วงนี้ในเรื่องของการทำมาหากินถือว่าดวงของท่าน จะมีความรุ่งโรจน์มีความสดใสสว่างไสวทำอะไรก็มีความสำเร็จอย่างง่ายดาย แต่ท่านระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยหรือว่าในเรื่องของสุขภาพบ้างในช่วงนี้ท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กับวันอังคาร ในช่วงนี้ท่านระมัดระวังในเรื่องของการติดเชื้ออาจจะไปติดเชื้อมาจากที่อื่น อาจจะเป็นไข้หวัดหรือว่าอาจจะเป็นโรคต่างๆอันนี้ให้ท่านระมัดระวังไว้ในเรื่องของภูมิแพ้หรือว่าเจ็บแข้งเจ็บขาปวดหัวปวดท้องอะไรอันนี้ให้ท่านระวังไว้อาจจะมีเกิดขึ้นกับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กับวันอังคารในช่วงของวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีการคบคนคบใครอันนี้ท่านระวังอีกเช่นเดียวกัน เรารู้หน้าไม่รู้ใจเขาเขาอาจจะไม่คิดซื่อตรงกับเรา เพราะฉะนั้นการคบคนก็ให้ท่านดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะตัดสินใจอะไรไปถ้าหากว่าท่านใดที่ยังเป็นหนุ่มหรือว่าท่านใดยังเป็นสาวจะมีคู่ครองก็ให้ท่านเลือกเฟ้นดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไป เพราะว่าช่วงนี้จะมีคนเข้ามาทาบทามหรือว่ามาติดต่อท่านอีกมากมายก็ให้ท่านเลือกดูบางคนก็มาในแนวที่ดีบางคนก็มาในแนวที่ไม่ดีบางคนก็จะเข้ามาหาผลประโยชน์ในตัวของเรา บางคนก็รักจริงบางคนก็ไม่รักจริงอันนี้ท่านระวังไว้ให้ท่านสังเกตด้วยตัวของท่านเองในเรื่องของการมีคู่ครองถ้าหากว่า เราเลือกคนดีเราก็จะมีความสุขตลอดไปแต่ถ้าหากว่าเราเลือกคนที่ไม่ดีก็จะไม่ดีตลอดชีวิตของเราเพราะฉะนั้นการมีคู่ครอง ต้องเลือกดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่ท่านจะตัดสินใจอะไรลงไปในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านใดที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กับวันอังคาร มีทั้งดีมีทั้งสิ่งที่ท่านต้องระวังสิ่งแวดล้อมรอบตัว ในช่วงของเดือนนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นมีดีมากกว่าไม่ดีสิ่งไหนที่ดีเราก็เก็บเอาไปปฏิบัติสิ่งไหนไม่ดีท่านละเว้นไว้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเราก็จะต้องพิจารณาด้วยตัวของเราเองท่านใดที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กับวันอังคารในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นจะมีดีมากกว่าสิ่งที่ท่านต้องระวังทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอาจจะเกิดขึ้นได้โดยที่เรียกว่าเราไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นไปได้ในเรื่องของการเงินการงานก็จัดว่าพอใช้ได้พออยู่ เรียกว่าท่านอยากได้อะไรก็จะได้ในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินการทองท่านจะไม่เดือดร้อนท่านมีจับจ่ายใช้สอยอยากได้ของแพงท่านก็จะได้อาทิเช่นอยากได้บ้านได้รถหรือว่าอยากจะได้ของอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ในช่วงของวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาท่านเรียกว่าไม่ขาดสายในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่ในเรื่องของอุบัติเหตุอาจจะมีเกิดขึ้นได้ท่านระมัดระวังการเดินการเหินการไปเหนือไปใต้ไปทางไหนก็แล้วแต่การใช้รถใช้ถนนอีกเช่นเดียวกันอันนี้ท่านระมัดระวังไว้ถ้าหากว่าเราระวังไว้ก็อาจจะไม่เกิดขึ้นหรืออาจจะเกิดขึ้นก็จากหนักก็กลับกลายมาเป็นเบาเพราะฉะนั้นการฟังคลิปของเราให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับฟังเมื่อฟังกันแล้วก็เห็นดีเห็นงามอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ เอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี